มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบกูคูผ่าน indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์กูคูของเราคืออะไรไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น TWP หรือว่าบริษัทไทย Wire Product Public Company Limited ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยตัว TWP นะครับเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่าย ลวดเหล็กแรงดึงสูงนะครับ โดย product ของเขาก็มีอยู่หลายรูปแบบ ตั้งแต่ตัวลวดเหล็กกล้าสำหรับคอนกรีตอัดแรงนะครับ ลวดเหล็กกล้าตีเกลียวสำหรับคอนกรีตอัดแรง ลวดเหล็กเคลือบสังกะสี ลวดเหล็กเคลือบสังกะสีตีเกลียว ลวดเหล็กกล้า ดึงเย็นสำหรับเสริมคอนกรีต ลวดเหล็กกล้าดึงแข็งนะครับผม โดยตัว product ของเขาเนี่ยโครงสร้างรายได้ก็จะมีลวดเหล็กแรงดึงสูงชนิดเส้นเดี่ยว product ตัวนี้ก็มีรายได้ประมาณ 47%นะครับของรายได้ทั้งหมด ตัวลวดเหล็กแรงดึงสูงชนิดตีเกลียวก็ ตัวนี้ก็จะมี สัดส่วนรายได้อยู่ที่ 42.28%นะครับ และจะมีตัวลวดเหล็กเคลือบสังกะสีที่มีรายได้อยู่ที่ 3.39%แล้วก็ product อื่นๆอยู่ที่ 6.97%นั่นเองนะครับ โดยตัวงบการเงินรายได้ลดลงนะครับ 3.69% year on year เมื่อเทียบ Q1 ปี 2024 กับ Q1 ปี 2023 ตัวกำไรเพิ่มขึ้น 139% year on year ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น 21% year on year ตัวสินทรัพย์ลดลง 4% year on year แต่เพื่อนๆต้องระวังนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็มีวัฏจักร cycle ขึ้นลงนะครับ ต้องเข้าให้ ตอนที่วัฏจักรกำลังจะ shoot แล้วก็ ขายตอนวัฏจักรกำลังจะ drop นะครับผม ตอนนี้ยังไม่มี PE นะครับ เพราะว่า รายได้ยังติดลบอย่างหนักนะครับ ต้องรอลุ้นพลิกฟื้น turnaround ตัว PBV Book Value ถือว่าต่ำ book นะครับ ได้น้อยกว่า1เคสได้ 0.29 เท่าเท่านั้นนะครับ ถ้าเทียบ Asset ที่มีในบริษัทเราเข้าซื้อราคานี้ก็ได้ถูกกว่าเจ้าของนะครับ ก็เกือบ 4-5 เท่ากันเลยนะครับ ตัว DE ratio นะครับ น้อยกว่า 1 ได้ 0.33 เท่าเท่านั้น ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับสำหรับ TWP นะครับ รอลุ้นพลิกฟื้น turnaround ถึงจะมียิวปันผลมาให้นั่นเองนะครับ ผู้ใดสนใจเรื่องของบริษัทที่ผลิตและจำหน่าย ลวดเหล็กแรงดึงสูงก็ลองศึกษาเพิ่มเติมเชิง VI ทำการบ้านกันก่อนลงทุนนะครับสำหรับหุ้น TWP นะครับ แต่ถ้าผู้ใดไม่สนใจเชิง VI อยากเปลี่ยนสายเทรดก็ไปดูกราฟกันเลยนะครับ โดยตรวจดูกราฟ Time Frame Month พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงิน ตัด Signal line สีแดงลงไป มี histogram สีแดงจมลงไป ใต้น้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame Month เพื่อที่เล่น Time Frame Month ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกปรากฏ แล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อน ยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางนะครับ Time Frame Week พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด Signal line สีแดงลงไป มี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำเช่นกัน เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะกลาง Time Frame Week เพื่อที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกปรากฏ แล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนเช่นกันนะครับ รอเข้าซื้อรอบใหม่ตอนที่ MACD เส้นสีน้ำเงินนะครับ โค้งตัด Signal line สีแดงขึ้นไป แล้วก็ปรากฏแท่ง histogram เปลี่ยนจากแท่งชมพูเป็นแท่งเขียวแท่งแรก แล้ว follow buy ได้เลยทางเทคนิคนะครับ สามารถ adapt ใช้ได้ทุก time frame ไปดูตัว time frame day ภาพระยะสั้น time frame day พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด Signal line สีแดงขึ้นไป มี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำนะครับ ได้ 3 แท่งบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะสั้น time frame day ได้ 3 วันนะครับเพื่อที่เล่น time frame day ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกปรากฏแล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับ รอสัญญาณ take profit ทำกำไรตอนที่ MACD น้ำเงินตัดแดงลงนะครับ แล้วก็ปรากฏแท่ง histogram เปลี่ยนจากแท่งเขียวเป็นแท่งแดงแท่งแรกค่อยขายทางเทคนิคนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรด วินัย mindset money management การทำตาม indicator และ time frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ